กราบสวัสดีเมโอบองปูนจากที่ผมลงคลิปเรื่องราคากากน้ำตาลครั้งที่แล้วนะครับมีคน ท้วงมาว่ามั่วหรือเปล่า ราคาที่บ้านเขา15 บาทเอง ผมไม่ได้มั่วนะครับเพราะว่าผมเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตราคานี้จริงๆเลยแล้วก็ถ้าจะดูในเม้นต์เนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าที่บ้านราคา60 บาทบางที่บอก35 บาทบางที่บอก50 บาทบางที่บอก25 บาทซึ่งราคาเหล่านี้มันก็แพงแสนแพงนะครับไม่ได้ถูกเลย นะครับ เมื่อก่อนนี่กากน้ำตาลนี่นะครับมันไม่ได้ มีประโยชน์อะไรมากมายเลยเขาเอาไปใช้ราดถนนเพื่อดับฝุ่นเท่านั้นเอง นะครับกากตะกอนอุตสาหกรรมตัวนี้ที่เหลือมาจากกระบวนการผลิตน้ำตาลเนี่ย เมื่อก่อนมันไร้ประโยชน์ ทีนี้พอมันมีเยอะเพราะว่าคน มันผลิตน้ำตาลทุกวันเนี่ยมันก็มีกากน้ำตาลเยอะ กากน้ำตาลเยอะคนก็อยากจะหาประโยชน์จากมัน ก็เลย เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์วิจัยดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง ปรากฏว่าเฮ้ยมันมาตกล่องปล่องชิ้นตรงที่ว่าเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์และจุลินทรีย์มันโตดีมันชอบ เพราะว่ามันมีธาตุอาหารมีเขาว่ามีน้ำตาลปนมาบ้างประมาณ 30% ก็เชื่อนะครับเชื่อแต่ชิมดูไม่ได้หวานนะ 30% เลยนะ ก็ไม่ได้เถียงอะไรครับเพราะว่าเคยใช้มาก่อนมันก็เลี้ยงจุลินทรีย์ได้โตดี แต่ถ้ามันกิโลละ1 บาทกิโลละ5 บาทเนี่ยยอมใช้ครับ ดีครับมีประโยชน์ นะครับ แต่ถ้ามันมาที่กิโลกรัมละ15 บาทอย่าไปใช้ครับ ถ้าที่บ้านคุณกิโลกรัมละ15 บาทคุณซื้อ2 กิโลเนี่ย30 บาท30 บาทคุณได้2 กิโลก็ประมาณ2 ขวดตัวนี้เนี่ย เอาเงิน30 บาทไปซื้อหัวน้ำตาลดีกว่าไหมกิโลกรัมละ27 บาท คุณค่าทางโภชนาการจุลินทรีย์ <coughs> ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่ากากน้ำตาลเยอะนะครับ แล้วยิ่งถ้าจะต้องซื้อกากน้ำตาลที่กิโลกรัมละ30 บาท35 บาท40 บาทเลิก พอ เลิกเลิกเลิก แล้วก็มีคนถามต่อว่าเอาถ้าเราไม่ใช้กากน้ำตาลแล้วจุลินทรีย์จะเอาความหวานมาจากไหน <laughs> เรื่องความหวานนี่มันเป็นความรู้พื้นฐานนะครับพอเราคิดว่าความหวานนี่เป็นอาหารที่จุลินทรีย์ชอบเราก็เลยไปใช้ฉำฉาแทนบ้างใช้อะไรแทนบ้าง แต่ถ้าเราเอาน้ำตาลนี่นะครับไป แยกธาตุออกมาแล้วเราจะเห็นว่า น้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลฟรุกโตสน้ำตาลอะไรต่างๆก็ตามที่เราเรียกว่าน้ำตาลหลายประเภทนะ เมื่อเราแยกทางเคมีมาแล้วเราจะได้ตัวประกอบนี้ผมเคยให้ดูแล้ว เราจะได้คาร์บอนเราจะได้ไฮโดรเจนเราจะได้ออกซิเจน นั่นคือน้ำตาลนะครับแยกย่อยเลย ย่อยออกมาสุดท้ายเราจะเจอธาตุอาหารพวกนี้ 1 ใน 16 ธาตุนะครับจุลินทรีย์ก็ชอบ โดยเฉพาะคาร์บอนเนี่ย มีเยอะ นะครับมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนซึ่ง ธาตุพวกนี้ไม่ได้มีแค่ในกากน้ำตาลนะครับ วัสดุอินทรีย์บนโลกนี้ทุกอย่างเลยนะครับขี้ไก่ขี้หมูขี้หมาขี้กาใบไม้วัสดุอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ย มีคาร์บอนนะครับเป็นองค์ประกอบเยอะมากนะครับ แล้วก็ไฮโดรเจนตามอากาศก็มีเยอะแยะทั่วไปออกซิเจนก็มีมากมายก่ายกองนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กากน้ำตาลหรือน้ำตาล ก็มีธาตุพวกนี้ในขี้ไก่นี่นะครับมีคาร์บอนเยอะมากมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียม มีเยอะแยะมากมายเยอะกว่ากากน้ำตาลด้วยนะครับธาตุอาหารเยอะกว่าถ้าเอาขี้ไก่ไปวิเคราะห์แยกธาตุอาหารมันจะพรืดเต็มไปหมดเลย เราเอาขี้ไก่ไปใส่ต้นไม้มันถึงงามไงผมเทียบท้าได้เลยนะครับระหว่างเอาขี้ไก่ไปให้ต้นไม้กับเอากากน้ำตาลไปละลายน้ำให้ต้นไม้ งามสู้ขี้ไก่ไม่ได้ แต่กากน้ำตาลที่ได้รับการยอมรับเพราะว่ามันมีการอบรมถ่ายทอดสั่งสอนกันแบบเป็นระบบ เป็นการเริ่มต้นทำปุ๋ยอินทรีย์ของประเทศไทยถ่ายทอดกันมาจนทำให้เกษตรกรคิดว่า บิดาของการทำปุ๋ยอินทรีย์คือกากน้ำตาลไปแล้ว นะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับเท่าที่ทำมามันก็ดีนะครับเป็นปุ๋ยได้ดีข้อเสียใหญ่ของมันตัวหนึ่งก็คือว่ากากน้ำตาลเนี่ยนะครับหรือน้ำตาลเนี่ยเวลาที่เราไปเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ กลุ่มจุลินทรีย์ที่เกิดมานะครับมันจะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์แบคทีเรียที่มันผลิตกรดเป็นหลักเลย เราจึงจะเห็นว่าเราหมักอะไรก็ช่างที่ใช้น้ำตาลหรือกากน้ำตาลเนี่ย เอาเครื่องวัดค่า pH ไปวัดในน้ำเนี่ยมันจะเป็นกรด 4 4.5 3 3.5 เวลาใช้งานมันจึงต้องเจือจางเพื่อให้ละลายกรดตัวนี้ให้มันเป็นกลางๆหน่อยต้นพืชจะได้ไม่ตายไงนี่คือข้อเสียหลักเลยที่ทำให้เราใช้ปุ๋ยที่หมักด้วยกากน้ำตาลได้ไม่เต็มที่ผมจึงต้องเลิกทำวิธีการพวกนั้นไม่หมักโดยใช้กากน้ำตาลไม่ทำแบบน้ำมาทำแบบโคกไง ยังมีวัตถุดิบอีกหลายตัวนะครับที่ใช้แทนกากน้ำตาลได้มันสำปะหลังกิโลกรัมละ1บาท2บาทนะมันสำปะหลังดีกว่ากากน้ำตาลใครที่ทำไร่มันสำปะหลังแล้วลองแบ่งมันสำปะหลังมาไว้สัก ตันหนึ่งซิเอาไว้ทำปุ๋ยใช้เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับคุณภาพดีกว่ากากน้ำตาลกิโลละบาท2บาท แม้แต่ข้าวเปลือกเนี่ยนะครับเกวียนละ 6,000 7,000 แสดงว่ากิโลกรัมละ6บาท7บาท ยังถูกกว่ากากน้ำตาลข้าวเปลือก1กิโลมีคุณภาพสูงกว่ากากน้ำตาลเอามาบดเอามาหมัก ใช้แทนกากน้ำตาลได้จุลินทรีย์ก็ชอบ นะครับรำก็ราคาไม่ถึงกิโลกรัมละ40บาทรำดีกว่ากากน้ำตาล มันมีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายที่ดีกว่ากากน้ำตาลครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครมัน มาบอกเท่านั้นเองแหละครับ บาทกราบสวัสดีเดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการใช้อะไรที่แทนกากน้ำตาลได้บ้างนะครับในคลิปต่อๆไปบาทกราบสวัสดีไม่เอาวังโป้นคุณผู้เนี่ย